เออ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแน่เดี๋ยวเดี๋ยว เกมนี้มีชื่อว่า เดี๋ยวแป๊บนึงรอหายค้างก่อน โอ้ย ค้างได้ใช่ไหม กับผู้เกมนี้มีชื่อว่าเมล่อน Playground สิบเจ็ดจุดสอง คือไม่รู้จะอยากได้เซิร์ฟส่วนตัวแต่ก็ไม่ได้ โห ดูความค้างเกมดิ อืม ได้ดูคนสร้างดิ ตายเลยวีแล้วกัน นี่พวกนี่นาเหรอพวกเมลอน โอ้ ความยุติธรรมไม่ค่อยแพ้ เออเพื่อนเพื่อนทำอะไร ไม่ให้เราทำอะไรวะเนี่ย เมลอนพวกแกมีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ย อือหือพวกแกคือไม่มีประโยชน์เลยเวอร์ชันเนี้ย มันดูน่าสนใจนะแล้ว ในปกก็น่าสนใจกว่าน่าสนใจมาก แต่มันก็คล้ายๆกันอยู่แต่ที่ไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่ก็คือมันโจมตีกันไม่เดี๋ยวมันสับไม่บังคับไม่ได้ดิ น่าเสียดาย เป็นแบบทะเล เออ เออไม่น่ามันดูไม่เหมือนเลยอะ โอ้มีเราบอกด้วยเหรอเพื่อน นั่นแหละเอาเลย เออมันเอาเอาอะไรของมาจากไหนอะถามก่อน ห้องปฏิบัติการดัมมี่ คือให้ทำอะไร โอ้โหอะไรวะเนี่ยงง